บ้านเดี่ยวสำหรับครอบครัวใหญ่ หมู่บ้านเพ็ญศิริสี่เลียบวารีหนองจอก ขนาด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ พร้อมแถมเฟอร์นิเจอร์ให้แบบจุกๆ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ตัวบ้านกว้าง ภายในบ้านแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ห้องนั่งเล่นตกแต่งด้วยผนังไม้ระแนง โคมไฟและชุดโซฟารับแขกที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ภายในบ้านดูน่าอยู่มากขึ้น ห้องนอนหลังนี้ให้พื้นที่มาแบบจุกๆทุกห้องเลยค่ะ ห้องกว้าง สว่างและโปร่ง เหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนพักผ่อน ห้องน้ำทั้งสองห้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดครบฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆ หมู่บ้านเพ็ญศิริสี่บรรยากาศภายในโครงการเงียบสงบและน่าอยู่ ใกล้แหล่งชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวกและของกินครบครันเลยค่ะ ตรงนี้จะเชื่อมต่อกับห้องขนาดใหญ่หน้าบ้าน เหมาะสำหรับทำเป็นโฮมออฟฟิศได้เลยค่ะ ห้องกว้างมากๆ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็เหมาะค่ะ ห้องครัวแบบปิด พื้นที่ครัวขนาดใหญ่ สะดวกสบายสำหรับการทำอาหาร มาพร้อมเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊สและเครื่องดูดควันมาให้พร้อมเลยค่ะ อีกฝั่งจัดเป็นโซนโต๊ะทานข้าว มีโต๊ะทานข้าวมาให้ หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ